ท่านครับขออนุญาตฮะในส่วนที่สอบปากคำผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่าเกี่ยวข้องกับวัตถุระเบิด
ก็ เอ่อทั้งสองคนนี้ก็ให้การเป็นประโยชน์นะก็บอกว่าของพวกนี้ก็ทำขึ้นมาเอง แล้วก็ไปใช้ในวันที่เกิดเหตุคือวันที่ สิบเอ็ด กันยา ขว้างเข้าไปใส่ตำรวจแล้วก็เป็นเหตุให้ทาง เอ่อตำรวจได้รับบาดเจ็บในเคส ต้องเป็นคนทุพพลภาพ
เขารับสารภาพ
ครับแต่ในรายละเอียดเนี่ยรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคงต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีนึงแต่ก็คร่าวๆก็ก็ให้การเป็นประโยชน์ครับ
ถึงขั้นว่า มีที่มาที่ไปของไอ้วัสดุดังกล่าว
ก็ก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่ไปเพราะอะไรแล้วก็ไอ้ของพวกนี้ซื้อมาจากไหนส่วนใหญ่ก็สั่ง Lazada มาแล้วก็มาประกอบเป็นบลูทูธบ้างอะไรบ้าง
เขาทำเองเลยเหรอครับท่าน
เขาทำเองครับ
ทำคนเดียวปะครับ
ก็ช่วยกัน ทั้งคู่
แล้วเขาทำมานานยังฮะ
ก็เขาทำมาสำหรับงานนี้
นอกเหนือจากวันที่สิบเอ็ดที่ท่านระบุแล้วมีเคสอื่นไหมท่าน
ก็เดี๋ยวคงให้เขาซักกันละเอียดอีกทีนะครับ
เขาได้บอกไหมครับว่าการได้รับการว่าจ้างเป็นการไปเพราะเรื่องอุดมการณ์
ก็เท่าที่พูดเบื้องต้นนี้นะก็พูดเรื่องของความอาจจะมีความเห็นต่าง กับฝ่ายรัฐ แล้วก็ก็คือเป็นการที่ ความเชื่อนี่ก็มาจาก การที่ดูจากโซเชียลจากเพจต่างๆจากจากความเห็นแบบนั้นอ่ะ ก็โดยอายุขนาดนี้ มันก็สามารถจะถูกชักจูงไปได้ง่าย
พฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้งสองท่านเนี่ยยังไงฮะเอาไปให้คนอื่นหรือว่าคนอื่นสั่งซื้อ
ไม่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  ก็มีทั้งสองอย่างมีทั้งเอาไปแจกเขาแล้วก็ไปใช้ขว้างเอง
ด้วยอุดมการณ์อย่างอย่างนั้นเลย
ก็อย่างที่บอกอย่างที่บอกนะครับทั้งคู่ก็ติดตามจากข้อมูลจากเพจจากโซเชียล แล้วก็มีความเชื่อคล้อยตามไป ซึ่งอย่างที่ผมก็ฝากไว้นะ เยาวชนเนี่ย ก็อาจจะ ดูในในยุคนี้นะครับติดตามข่าวสารต่างๆจากช่องทางพวกนี้จำนวนมาก แล้ว การก่อเหตุรุนแรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ด้วยความที่อาจจะอายุไม่มากนะแล้วก็ง่ายต่อการถูกชักจูงครับก็ฝากพ่อแม่ผู้ปกครองญาติพี่น้องช่วยกันดูแลด้วย นะอย่างไพฑูรย์นี่อายุยี่สิบเองอีกคนก็สิบเก้า อะไรเงี้ยนะครับก็แล้วก็ เท่าที่ถามเนี่ยก็ไม่เคยการการทำงานก็ดีทำงานก็ดีคือคือไม่ใช่ไม่ใช่เด็กเกเร นะแต่อย่างเงี้ยถูกชักจูงมาแล้วก็ทำลงไปก็เสียใจนะครับมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับใคร เจ้าที่ตำรวจก็ต้องมารับบาดเจ็บนะ ก็ฝากพ่อแม่ผู้ปกครองพี่ป้าน้าอาทั้งหลายช่วยกันดูลูกหลานท่านด้วย
เขาทราบไหมว่าวันที่เขาก่อเหตุเนี่ยตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็มาทราบตอนเช้า มาทราบตอนเช้า หลังจากข่าว ก็จำธรรมดานะครับไอ้การขว้างเข้าไปในกลุ่มอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องเล็งเห็นผลอยู่แล้วนะว่าโดนแล้วจะเป็นยังไง
แล้วบ้านนี้เป็นบ้านยังไงครับท่าน
เป็นบ้านเช่าครับบ้านเช่า
แล้วนอกนอกจากกรณีที่มีตำรวจบาดเจ็บคดีอื่นนี่เขาได้ร่วมอยู่ไหมครับเขาได้พูดไหม
ก็เดี๋ยวจะต้องซักกันในรายละเอียดแล้วเขาก็ไปหลายครั้งไปหลายครั้ง
อืมท่านครับอย่างเหตุการณ์กลางคืนเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ก็ยังเกิดเหตุไปที่สนพญาไทแล้วก็กระจายออกจากพื้นที่ดินแดงเราจะมีการปรับแผนหรือว่ามีการอะไรไหมครับ
ก็ปรับทุกวันนะปรับทุกวันอย่างวันก่อนนี้เราก็เข้าไปจับมาก็ได้แล้วก็ได้ผลผมคือเชื่อว่าเมื่อคืนเนี่ยน้อยลงไป
ครับ
น้อยลงไปอีก
อืม
ไอ้กลุ่มคนประเภทอย่างเงี้ยสองสองคนเนี่ยยังมีเครือข่ายหรือว่ามีกลุ่มคนประเภทนี้ใช่ไหมที่จะเอาระเบิดมาให้
คือคือคนส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าเขาเสพเสพสื่อจากโซเชียล
อืม
นะครับแล้วก็เหมือนกับว่า มันก็จะไปตามนั้น โดยเฉพาะ
อืม
อายุไม่มากพวกเยาวชน ซึ่งก็จะง่ายต่อการที่ถูกชักจูง ก็ก็ย้ำว่ายังไงอ่ะเราก็ต้องช่วยกันดูแลต้องให้ความเข้าใจเขาบางทีเขาก็อาจจะมองในด้านเดียวด้วยความที่ประสบการณ์ชีวิตยังไม่ยังน้อยอยู่
อืม ท่านท่านครับอย่างเด็กที่ถูกจับเนี่ยอายุสิบเก้าอายุยี่สิบเนี่ยของพวกนี้ก็ค่อนข้างมีราคาแหล่งเงินทุนหรือว่าท่อน้ำเลี้ยงเขาเนี่ยเราพอรู้ไหมครับ
ก็จริงๆเนี่ยก็ได้สอบถามนะครับก็เขาก็อธิบายว่าเขาซื้อมาด้วยวิธีการอะไรอะไรยังไง นะเดี๋ยวเรื่องการขยายผลมันก็ต้องไปว่ากัน
อืม
บอกถึงเรื่องสตังค์ด้วยไหมว่ามีการสนับสนุนหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดว่าใครสนับสนุนนะครับของก็อาจจะมีราคาไม่มากนะแต่ว่าด้วยความที่มันหาซื้อง่าย
อืม อืม อืม
ซื้อง่าย
ส่วนผสมในนั้นน่ะลักษณะมันมันทำให้เสียชีวิตเลยได้ไหมท่าน
คือมันเป็นวัตถุระเบิดนะที่ทำขึ้นมาจาก สิ่งของที่สามารถหาซื้อได้ในท้องตลาด นะก็รายละเอียดผมคงไม่พูดนะครับเดี๋ยวก็ไปทำเลียนแบบกัน
อืม ครับ โอเคครับ
ลาซาด้า อันนี้ครับนอน ครับ ต้องกระแทกก็เหมือนลูก เราลองตั้งค่ากัน ว่าว่ามันจะได้มีวิธีการกว้างไงมันจะได้ มันสู้มันจะกว้าง อยู่ที่เท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบครับ
เฮ้ยตอนเกิดเหตุเนี่ยพกพกไปกี่ลูก
ตอนเกิดเหตุเหรอครับ จะน่าจะประมาณสี่สี่ห้าลูก
แล้วแจกเพื่อนไหมหรือว่าถือไว้คนเดียว
ไม่ถือไว้คนเดียว
แล้วใครสอนไว้เรื่องทำ
ดูใน YouTube ครับผม
ดูใน YouTube
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมี ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่
อืม แล้วไปลองที่ไหนไหม
ไม่เลยส่วนใหญ่ถ้าถ้าจะลองก็ลองไปลองนู่นเลยที่
ทำเสร็จแล้วก็ไปลองเลย
ใช่
ก่อนหน้านี้เคยทำมาก่อนไหม
ไม่ไม่เคย มันเป็นไฟแค้นในใจมันเป็นมันเป็นทุกคนครับอยู่ที่ว่าจะแสดงออกมายังไง
อืมโกรธ
ใช่ครับแล้วเริ่ม มาเรื่อยมาเรื่อยพอยิ่งถลำตัวเข้ากับการชุมนุมลึกมันก็ยิ่งโดนเรื่อยยิ่งอะไรเรื่อยมันก็เป็นไฟแค้นไปเรื่อย
คิดว่าทำถูกหรือทำผิด
ๆทำทำผิดครับ ว่าเรื่องถ้าพวกของอะไรเงี้ยซื้อเองหมดทุกอย่าง
เห็นในเพจแล้วก็คึกคะนองอะครับ
โกรธแค้นใครไหม
ไม่ครับ
อืมเคยมีเห็นคนเอาเงินมาแจกใช่ไหม
ก็ผมไม่ได้กับเขาครับผมไม่ได้อะไรกับเขา เพราะว่านี่
เขาแจกทีเท่าไหร่
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยมันยังไงลองเล่าให้ฟังออกมาจาก
ออกจากบ้านประมาณหกโมงครับไปถึงนู่น
เป็นบ้านใครที่เพชรเกษมบ้านใคร
ไม่ไม่ครับ บ้านนี้ครับ
ออกจากบ้านนี้
ครับผม
ตอนกี่โมง
ประมาณหกโมงถึงนู่นก็ทุ่มกว่าๆครับ แล้วก็ไปรวมตัวกันที่ดินแดง ก็วันที่คฝเข้าพื้นที่กันผมอยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็วิ่งหนีกันอยู่ ผมปาระเบิดไปสองลูก แต่ว่าไม่ได้จงใจจะปาให้โดนครับ เพราะว่ารถมันขับผ่าน แค่ใช้เสียงขู่ แล้วก็หนีกันขึ้นแฟลตครับ แล้วพอเหตุการณ์สงบก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
รู้ไหมเขาตาบอด
ไม่รู้ครับ แต่เห็นพอมารู้ข่าวทีหลังอยู่ครับว่าโดนตัวเนี้ยถึงหน้าเวอร์
ใช่
ครับ
ทำเป็นไหมเนี่ยระเบิด
ก็ดูจากโลกออนไลน์ครับ ก็หาศึกษาเอาครับ
ช่วยเพื่อนทำป่ะ
ช่วยอยู่ครับ
แล้วใครช่วยกันออกตังค์
ก็ช่วยกันนี่แหละครับ
เอาถ่ายอยู่ทำไมได้อย่างนั้นล่ะ ผมก็ถ่ายอยู่ อ๋อ